สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้TXT กลับมาอีกครั้งกับมินิอัลบั้มชุดที่ 4 นะครับ กับซิงเกิลเพลงที่มีชื่อว่า Good Boy Gone Bad นะครับ ก็คือเมื่อเป็นคนดีแล้วมันไม่มีความหมาย
อ่า ออกแนวประชดประชันหน่อยไหม
ใช่ feel แบบดีไปแล้วไง
เออเออ
อะไรประมาณนั้นนะครับ ครั้งนี้TXT กลับมาแล้ว
ค่ะ
เราไปดูกันเลยนะครับ ได้ข่าวว่าปังมากเห็นขึ้นเทรนด์1ด้วย เปิดมาในถังขยะ บอมกะยู
บอก
บอมกะยู
โอ้โห หล่อมาก
โอ้โห
อู้
เอ้ยอุ้ยหนิงใคร
อ้า
อ่ะโอ้โห โอ้โห ผมเป็นผมดำเหรอ
ผมนะ
คิดถึงผมเป็นผมดำ
หล่อมาก
วะเลือด
อุ้ยใส่หมวก
โอ้โห เพลงนี้เกิดเพื่อบอมกายูเลยอะ
เท่มาก
โอ้โห MV เลิศ
ผมฟีลลิ่งกำลังจะตาย
Gone bad
แบนมาล่ะแบน
ฟ้ามีตา
เออ
โอ้โหฟูบินแบดมาก
แบน
โอ้โห ล็อกมากอ่ะ ว้ายหลุมศพ
หล่อโอ้ย
ชุดสวยเมื่อกี้หล่อมาก
ผมสั้นและหล่อมาก มีคำว่าหล่อเป็นอะไรกี่ครั้ง ว้าว เหมือนโดนคาถาสะกดเลยนะ
Gone bad Gone bad
อืม อุ้ย
คอสตูมดี
อุ้ย
โอ้ย โอ้ย ว้าว ว้าว
โอ้ลูก โอ้ย
อุ๊ย
หึ
ฝังตัวเองป่ะแล้วเกิดขึ้นมาใหม่
เออ
ว้าว พระเจ้าเหรอ อีกแล้วเหรอ
อุ้ย
พระเจ้าได้ลงมาจุติแล้วครับ
เท่มาก ฉีกป้ายแล้วแบบเป็นกระจกโอ๊ย
ว้าว โหยังมีเท่มาก
แบดมากเลยค่ะ
MV เท่มาก MV เท่มาก อ๋อ โอ้โห
เฮ้ยเปลี่ยนโลโก้ด้วย
เออเขาเปลี่ยนทุกไอ้นี่เลยใช่ไหมเปลี่ยนทุก
เป็นดอก ใช่
comeback
อันนี้เป็นแบบ feel อุ้ยหลุมศพ
เออให้
มีความแต่ว่า
feel หลุมศพ
สีดอกไม้หน่อย
เอออะยังไงแม่ดูไปครั้งแรก
ๆ bad ได้ใจสมชื่อเลยโอ้ย รู้สึกเหมือนแบบ โดนผู้ชายกรีดคอแต่แบบไม่ขัดขืน
เออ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 
ยอมให้เขากรีด
เออ <laughs> ชอบ
bad สัใจ
ชอบ costume อ่ะ costume มันดูมีความเท่แล้วแบบชอบถุงมือที่แบบใส่โลโก้
อืม
TXT เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
MV นี้นี่คิดถึงไอ้นี่แนนโน มีความ feel แบบตอนแรกแนนโนจะเข้ามาเป็นแบบคนดีก่อน แล้วพอเวลาถูกกระทำอะไรไปบางอย่างแล้วถูกฆ่าหรือถูกอะไรแบบกลับมาแนนโนจะกลับมาในร่างที่แบบความแรงอ่ะเออกลับมาในความแบบเป็นซาตานหรือว่ากลับมาแก้แค้นอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเหมือนกับในเพลงที่แบบ
อืม อ่าฮะ อ่า
Good Boy Gone Bad อะไรเงี้ย
เออ
เออเอาจริงๆ TXT นี่คอนเซ็ปต์มันเหมือนมีความเป็นพระเจ้านิดนึงปะเขาเหมือนเป็นแบบ feel แบบลูกซาตานหรือว่าลูกพระเจ้าหรือว่าอะไรสักอย่างที่แบบฆ่าไม่ตายอ่ะเป็น feeling ประมาณนั้นแบบเมื่อกี้มันก็เหมือนมีการแบบขุดหลุมฝังศพตัวเองลงไปแล้วก็เกิดมาใหม่เป็นร่างใหม่อะไรอย่างเงี้ยมีความตาพระเจ้าเหมือนกับหนังเรื่อง 20th Century อะไรอย่างเงี้ยเออมีความแบบเป็นแบบตาพระเจ้าเหมือนหนังญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอะไรหลายๆอย่างอยู่ใน MV อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปลองดูกันอีกหนึ่งรอบ Good Boy Gone Bad เออเปิดมาก็คือเป็น feel แบบบอมกยูคืออยู่ในแบบถังขยะเลย
อืม
อารมณ์ feeling แบบว่าโดนทิ้งอ่ะ
ใช่
เออ
สิ่งที่แบบที่คนไม่เห็นค่าอะไรเงี้ยก็จับทิ้งใส่ถังขยะแล้วก็ไม่หวนกลับไปอีกนะ
จริง อืม
อืมอืม
ใส่ถุงดำชัดเจนแต่ว่าถุงดำเขาก็เหมือนแบบออกแบบให้มีดอกไม้แบบผุดๆออกมานิดนึงเหมือนอาจจะเป็นแบบเคยเห็นต้นไม้ที่แบบขึ้นมาบนปูนได้ไหมคือมันก็พยายามที่จะกระเสือกกระสนออกมาหาแสงอ่ะ
อ่า เห็นตึกร้างบ่อยมันจะมีแบบ
เอ อ
อะไรเงี้ย
เป็น feeling ประมาณนั้นก็เหมือนแบบไม่ว่าเราจะถูกแบบทิ้งให้ตายแต่เราก็ต้องพยายาม
แต่มันยังมีเออนางยังมีชีวิตอยู่
ที่จะแบบหาแสงหาอะไรออกมาเพื่อให้เราเติบโตออกมาอะไรเงี้ยเออมันเป็น feeling ประมาณนั้น
คนลุกว่ะ
เนี่ยทิ้งลงไปเนี่ยขุดหลุมฝังศพตัวเองไปเลยจ้า เราใช้ไอ้นี่ปะนิ้วในการที่จะแบบประมาณว่าแบบนิ้วของเราเนี่ยแหละเป็นตัวกำหนดคำพูดของเราตลอดไปมันอาจจะหมายถึงอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า
ก็เหมือน ใช่การพิมพ์
การพิมพ์หรือว่าแบบการชะตาชีวิตหรือมือของเรานี่แหละเป็นตัวกำหนดสิ่งที่จะเกิดขึ้นตลอดไป โอ้ เออเนี่ยทุกสิ่งที่เธอทำมามันส่งผลทำให้ตัวฉันนะเกิดความโมโหฟาเกิลเป็นฟืนเป็นไฟเกิดความแบบเครียดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้ เกาหางไม่ใช่เรื่องแย่ อืม ไม่แย่เลยดีอยู่ อู้ อันนี้เหมือนแบบเป็นพระเจ้าจริงๆอ่ะ God bad God bad God bad
เท่มาก ชอบคอนเซ็ปต์นี้มากหล่อทุกคนเลย
เออฟูเป็นผมดำคือเลิศ Good boy gone bad โอ้ยตุ๊กตาหมีมันเคยโผล่มาหรือเปล่านะ อืมอืม
ไม่ไหวอ่ะ เท่อะ แต่อยู่หนิงใครทรงนี้ก็หล่อแบบ
เออเออดี
เนี่ย
เออหนิงใครทรงนี้ดี Born atop the Tomb of Love
อืม
เกิดขึ้นมาใหม่บนหลุมศพแห่งความรักโอ้โห
อืมปกติหลุมศพก็จะเป็นแบบความเศร้าโศก
เออ
ความแบบ
อืมเกิดขึ้นมาใหม่เลยบนหลุมศพแห่งความรักที่ฉันเคยแบบอะไรอาวรณ์ไป
เหยียบเลย
ฉันรักสิ่งที่เป็นตอนนี้มากกว่า
แต่เลิศนะถ้าเต้นหลุมศพไปเลยก็เกิดใหม่
เออ เออ
เออ
เธอฆ่าฉันเหรอแต่ฉันนี่แหละจะฆ่าความเจ็บปวดของเธอโอ้โห
อืม
อะไรประมาณนั้นตอนนี้มันไม่แคร์อะไรแล้วอะไรอย่างงี้ MV คือ Transition เลิศ
โอ้ย
อันนี้เหมือนเคยเห็นใน MV อะไรไว้รูปปั้นข้างหลังสักอย่างของทีไปที God bad Good boy God bad Gone bad ท่าเต้นเลิศ
อะคอเหรอไปทีแล้วค่อยๆเวฟนะ
เออเออเออเต้นยากอยู่นะ God bad
เด็กผู้ชายน่าชอบเฟิร์สกัน
Gone bad โอ้ อันนี้คือสาเหตุการตายของแต่ละคนเหรออันนี้คือตายแล้ว ตายแล้ว
ยังเศร้าอยู่เลยขนาดตายไป แต่มีแรปด้วยอ่ะโอ้ย ลูก
อันนี้เหมือนโจ๊กเกอร์ป่ะ
อืมแล้วไงฉันก็เกิดขึ้นมาใหม่ค่ะ
เออ ไว้อะไรตัวเองไปซะ
เออเออเนาะ
มันในนี้จริงๆอ่ะมันเหมือนแนนโนจริงๆอ่ะเธอเคยดูแนนโนใช่ไหมที่เวลามันตายเวลาโดนฆ่าโดนอะไรก็ตามเออ
ตอนที่ ตอนโดนฝังอ่ะเออ
มันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่อ่ะ
คนก็จะตกใจ
ซึ่งแนนโนนี่เขาเป็นใครนะเป็นซาตานปะหรือไม่ได้เป็นอะไรนะ
ใช่เขาจะมาทวงอะไรสักอย่างจะไม่ได้เหมือนกันใช่
เออใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะทีไปทีเขาไปอยู่ทุกภพทุกชาติ
อืม
ทุกทุกทุกอันนี้ได้หมดเลยป่ะอยู่บนสวรรค์ก็ได้อยู่บนนรกก็ได้อยู่บนคนก็ได้หรือจะอยู่โลกวิญญาณเขาเหมือนเป็นแบบไปได้ทุกที่อ่ะ
อ่า
เออเขาอาจจะเป็นแบบคนที่บุคคลที่ฆ่ายังไงก็ไม่ตายแต่ต้องเวียนว่ายตายเกิดมารับมาแบบให้ตัวเองดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอจากแบบหลายๆ
อืม
MV ที่ผ่านๆมา ต่อมานี้น่าจะมีความหมาย
อะไรอีบิงอีแบดเหรอ
Gone bad
ฉันชอบที่จะแบบแบดอะ
เออ
ชอบเนี่ยเสียงแบบ มันกระเส่ากระส่วน
เดี๋ยวถ้าพี่
พลุก็เหมือนการฉลองอะไรใหม่ๆนะเพราะว่าแบบ
เกิดใหม่ไง
เออเขาดาวอะไรเงี้ยปีใหม่ เนี่ยพอเอาท่านี้โอ้เวฟ
โอ้โห มองก็ยูคือแบบสุด
<laughs> แบบใส่หมวก
เออเออเออ อ่า ชอบนะ
อืม
นี่เพลงนี้ทำให้คิดถึง Zero อะไรนะ 1x 0 เท่ากับ0อะ feeling แบบล็อกล็อกหน่อยอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ
Good boy gone bad แล้วก็เดี๋ยวเขาประกาศว่าเขาจะมี World Tour
ว้าว
ใช่หลังจากเพลงนี้ปล่อยมาอ่ะชอบเพลงนี้ถือว่าชอบ
อยากให้มาไทยมากคิดอยากเจอแล้ว
<laughs> เรามี stage ไหมพี่คิมลองแบบไปดู stage กันดีกว่าพี่คิม
อ่า showcase มีไหมเนาะ
เนาะ ไปถ่ายที่ไหนเอ่ย อุ้ย
อ๋อให้ต่อจากครั้งที่แล้วไงดนตรีอ่ะ
ว้าย เออ
ดนตรีเพลงก่อน
ลูกฉันต้องตายกี่รอบ
หัวใจที่นี่ด้วยนะ
ที่มาของคำว่าวงเวียนว่ายตายเกิด
ว้าย
ว้ายต้องขนาดนี้เลยเหรอ ไอแลนด์มั้ยเนี่ย โอ้โห หล่อไปไหมอะพ่อ
พ่อคุณทุนหัว
ยอนจุน ว้าว
ว้า
comeback show ของ TXT คือที่สุด
เปิดสุสานไปเลย
ทุกอันจริงๆทุกอันจริงๆคือที่สุด
ตาปะนะข้างบนนั่นน่ะ
เออจริงว้าย ป่าช้าเหรอ
เอางี้เลยเหรอ
โอ้โหท่าเต้น โอ้ยผมก็อยู่ตรงนี้คือแบบเออ้
เออชอบลุคนี
กับบาริสต้าแม่ชอบ เนี่ยท่าเนี้ย ซอมบี้อยู่
ย่อมาก
มีความซอมบี้ โอ้
เอาหมุนหมุนหมุนโอ้ยลูกฉันโตแล้วค่ะคุณผู้ชมโอ้ยเสื้อ
โอ้ ย ซูบินว้าว ซูบินเลิศ
โอ้โอ้ไม่อยู่
จับเขาจับเขา
ไม่ได้ ได้ใส่ไปแล้ว
โหฮยอนจุน
God bad
God bad God bad หนิงใครว้าว โอ้ยข้างหลังสวยมาก God bad โอ้ยว้า
คนซูบินเหรออันเนี้ย
เออไม่น่าเชื่อเหรอ
เท่มาก เออ inner ดีมาก ทุกคน
เป็นเพลงที่ใช้เอวกับไหล่เยอะมาก
คอด้วยนะแบบ
เออเออ
อย่างเงี้ย
feel แบบเหมือนตายแล้วว่าเลยต้องแบบเล่นคอเล่นไหล่ โอ้ยมองลงมาจากหลุมศพ ว่าตายละ
ตายอยากตาย
ซูบินหล่อจริงอ่ะ
โอ้
โอ้โหทยอน ไป ซอยแบด ซอยแบด
ก็แบด
กู
แต่นี้แอบชอบชุด MV มากกว่า signature เลยแบบเนี้ย แต่เนี่ยอันนี้ชอบท่อนนี้มาก
เออ
แบบมันเหมือนแบบ
มัน
ค่อยๆย่ำ
โดนเหยียบย่ำอ่ะ
เออ
อันนี้เกิดใหม่
อุ้ย โอ้
อุ้ย ชอบไหมล่ะ
จะ bad ให้ดู being bad
ชอบอ่ะชอบผู้ชายเร็วๆ Gone bad Gone bad
เอ
Gone bad
อ เออเออ ก็แบบ
นึกว่าจะขำ
หล่อนมาก
โอ้โหฮยอนจุน มันมี stage หนึ่งของฮยอนจุนดีมากที่เป็นแบบ Artist of the Week อะไรสักอย่างอ่ะดีมากดีงามมาก
กินน้ำลายก่อน ดีดีรู้สึกว่า ก็เป็นแนวเพลงที่โตขึ้น
อืมอืม
สำหรับ TYT เนาะ
อืม
แล้วก็ลุคที่มันโตขึ้นลุคดูแบบไม่ใช่เด็กวัดมัธยมแล้วอะแนวเพลงก็ยังมีความแบบเจ็บช้ำน้ำใจความแบบทิ่มแทงอยู่แต่ว่านี่ชอบลุคนี้ค่ะชอบให้
เออ
อวยยศความหล่อของลูกชาย
ชอบ feel บิดไว้ผมดำอ่ะ
ทุกเออชอบ
ทุกคนไว้ผมดำอ่ะดี
มันไม่รู้มันเป็นสัญญาหรือเปล่ามันมีความแบบมันเป็นมันเข้มเข้มอ่ะ
เออเออเออไม่อาจจะเป็นสีผมธรรมชาติหรือเปล่าหมายถึง
มันดีมันดี เออมันก็
feel แบบเกิดใหม่มันก็ควรจะเป็นผมดำไง
อ่ะเนาะ
อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าเออ
อืมดี
ใช่อ่ะดีมากครับผมทุกคนยังไงฝากติดตามเพลง Good Boy Gone Bad ด้วยนะครับไปดูกันได้นะครับบน Official ของ Big Hit นะครับวันนี้พวกเราลากันไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ